นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเกียร์ BD 25 ครับฝาแดง ที่เกียร์ 5 มีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ เจอปัญหาแล้ว เนี่ยครับ ก็จะมีก้ามปูครับนี่ก็เป็นก้ามปูเกียร์ 5 กับเกียร์ถอยนะครับ นะครับ มันสึกครับ นะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมกันครับนี่ครับ นี่ครับสึกแบบเห็นแบบชัดเจนเลยครับนี่ครับ ไม่ต้องวัดยากเลยครับ สึกแบบชัดเจนครับ ถามว่าทำไมมันถึงสึกได้นะครับ ตอบได้เลยว่าน้ำมันเกียร์แห้งครับ น้ำมันเกียร์น้อยครับ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนครับดูครับพวกน้ำมันเกียร์ ที่มันเหลืออยู่นะครับ ดำมากครับอย่างเกี่ยวกับขี้โคลนเลยครับ นะครับ นี่ครับน้ำมันเกียร์ที่มันค้างอยู่นะครับนี่ครับ ดำเป็นขี้โคลนนะครับ อย่างนี้พังแน่นอนครับ ถึงจะมีก็พังครับถึงจะน้ำมันเกียร์ยังมีมันก็จะพังนะครับ เพราะว่ามันดำมากครับ แล้วก็ จะมีเฟืองครับนี่ครับเฟืองเกียร์ 5ครับ อันนี้แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ครับ ตรงปลอกเลื่อนมันจะวิ่งเข้ามาใส่นะครับ เพราะว่ามันรูดแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับถ้าเป็นกรณีนี้เกียร์จะเด้งครับ เกียร์ 5จะเด้งเองครับเด้งกลับเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลอก นี่ครับปลอกเกียร์เขาเรียกปลอกเกียร์ร่วมนะครับ สำหรับ 5 กับถอยนะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงที่ฟันมันเสียนะครับ เดี๋ยวปอดถอดให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับฟันมันบิ่นไปครับ อันนี้จะทำให้เกียร์เด้งกลับนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็จะมีราวเกียร์บนครับ นี่ครับ ราวเกียร์บนนะครับ ราวเกียร์บนปัญหาที่เจอก็คือ นี่ครับตรงที่ปลอกเกียร์ร่วมมันอยู่นะครับ เฟืองมันสึกครับ นี่ครับตัวนี้แพงสุดนะครับ ในบรรดาเกียร์นะครับ นี่ครับ เฟืองมันแหลมหมดเลยครับเนี่ย มันไม่เต็มครับถ้าเต็มจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เต็มครับ อันนี้ก็เรียกเฟืองแหลมนะครับ อันนี้ก็ได้เปลี่ยนยกเส้นนะครับเพราะมันเป็นเส้นเดียวนะครับ นี่ครับรายการเปลี่ยน ก็จะมี นี่ครับเฟืองตัวเหลืองครับหรือเฟืองเบรกนะครับ เบรกเกียร์หรือเฟืองฟอร์เมตครับแล้วแต่ช่างจะเรียกนะครับ อันนี้ก็คือมันสึกครับนี่ครับ ข้างในมันสึกครับ พอมันสึกแล้วเวลาเราเข้าเกียร์เฟืองตัวนี้มันจะไม่เบรกให้นะครับ เวลาเราเข้ามันชอบมีเสียงดังก้าก่อนนะครับ มันถึงจะเข้านะครับ เฟืองพวกนี้มันสึกนะครับ นี่นะครับ เกียร์ ซ่อมเกียร์ซ่อมไม่จบซ่อมไม่ถึงนะครับ ซ่อมไม่ถึงซ่อมไม่จบก็เปลี่ยนลูกใหม่ครับแค่นั้นครับ แต่ถ้ารถรุ่นนี้ลูกใหม่ไม่มีนะครับ มีแต่เก่า เก่าเก็บหรือเก่าถอดแบบนี้นะครับ ลูกใหม่นี้ไม่มีครับไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับ นี่ก็เป็นพวก คลิปล็อกลูกปืนทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้ครับ นี่ครับรายการที่เปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการล้างประกอบกันนะครับ